สวัสดีครับผมวันนี้ อยู่กับช่องวิช channel ครับ เดี๋ยวจะพามาเบิง อัปเดตคอกไก่ครับ นี่ครับ ผมเฮ็ดได้ประมาณ 70% แล้วครับ นี่ครับ เฮ็ดจาก มันจะเป็นคอกงัวเก่าครับเนี่ยหลังคาก็ สิผุนี่แล้ว จากคอกงัวเก่าของพ่อครับ นี่ครับลักษณะมันจะตีขึ้นมาประมาณนี้ เพราะว่าตรงนี้ไอ้ตรง โล่งๆนี่ มันจะใส่ตะข่ายครับ ผมเบียนจาก ตรงนี้ มาหาตรงนี้ ถึงตรงนี้90 เส้นเพื่อ เอาตะข่ายล้อมครับ ถ้าเกิดว่าเขาตีไม้ขึ้นไปจนสุดหลายเวลาหนาร้อน ไก่มันสิร้อนครับ เนี่ย ปกติ ตามหลักที่เขาเฮ็ด เขาสิ ตีไม้ขึ้นแค่นี้ก็พอนี่ครับ แล้วก็ใส่ตะข่ายเพื่อให้มันลมมัน ระบายครับ นี่ครับ เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดได้3 ด้านครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาเฮ็ดต่อตรงนี้ ใส่ตรงนี้ใส่ประตูตรงนี้ แล้วจะเฮ็ดต่ออีก ข้างบนก็ เป็นลักษณะนี้ครับ ผมจะเอาแค่นี้ นี่ถึงแค่นี้แล้วก็ สิใส่เอาตะข่ายคุ้มไว้ ที่แรกคิดว่าสิเอาฮอดทั้งพุ่นเนาะบัดนี้ มันบ่มีประโยชน์ครับผมว่าเอาแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว นี่ครับ พื้นก็เป็นจั่งซี้เนี่ย เป็นคอกวัวของพ่อ เพิ่น เซาเลี้ยงงัวแล้ว ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับตัวนี้ปล่อยทิ้งไว้ นี่ครับฟาง เขาเก่า อันนี้คือประตูเนี่ยผมเพิ่งเอามาเป็นประตูไม้ ประตูไม้เก่าประตูบ้านเก่า เอาตัวนี้ละเฮ็ดประตูเก็บไว้ก็มันบ่ได้ใช้ครับ เนี่ย ไม้อย่างดีเลยปลวกบ่กินรุ่นเนี่ย นี่ครับ ใส่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็บ่ได้ซื้อครับ ตัดเอาในสวนเลย นี่ครับ นี่คนมาท่านเบิดได้ครับเดี๋ยวจะไปค้นไปอีกอยู่ นี่ก็จนสิแล้วแหละ ตอนนี้ใช้งบประมาณไป30 บาทครับ เฮ็ดแบบพอเพียงครับ เอาเท่าที่มีก่อน อันนี้คือจุดเริ่มต้นครับ เริ่มต้นริเริ่มคิดสิเลี้ยงไก่ ครับ นี่ก็50ตัวน่าสิลงได้อยู่ครับประมาณนี้ เฮ็ดเริ่มต้นก่อน ทีแรกว่าสิลงทุน เฮ็ดใหม่ตั้งเสาใหม่ มัน ใช้งบหลายครับ ก็เลย ตัดสินใจเอาตรงนี้ละ เฮ็ดอันนี้ก่อน ให้มันประสบความสำเร็จก่อนแล้วจั่งขยาย นี่ครับ ลงทุนซื้อเหล็กตะปูเนี่ย ซ้ำเนี่ย เหล็กตะปูน้อยๆเนี่ย ซ้ำเนี่ย ขีดละ5 บาท ซื้อไป30 บาท สเต็ปต่อไปก็ สิได้ลงทุนก็สิได้ซื้อ ตาข่ายพลาสติก ตาข่ายพลาสติกก็ล้อมตรงเนี้ย ล้อมรอบตรงเนี้ย ล้อมไว้ เป็นหยังผมถึงเฮ็ด ตีไม้ขึ้นมาสูงบ่เฮ็ดแบบต่ำๆ เพราะว่าตรงนี้มัน อยู่ในป่าครับในสวนเนี่ย เพราะว่าเราบ่ได้เฝ้าแบบ ตลอดไหมครับ บางเที่ยมันอาจสิมีหมา แล้วก็มีพวก อาจสิมีงูมีหยังนี่แหละผมย้านแบบป้องกันไว้ก่อนครับ ถ้าเฮ็ดต่ำหลายเนี่ยย้านหมาเวลามันมาเนี่ยมันสิ แล่นตำตาข่ายนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ เฮ็ดขึ้นมาสูงเพื่อป้องกันหมาครับ นี่ครับ เหลืออยู่ด้านหนึ่งครับมื้อนี้ก็สิได้ตัดไม้ แล้วก็ใส่ประตูครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ